ไฟ ตรวจสอบสาย neutral ก่อนถูกไหมเพื่อความปลอดภัย ถูกไหมไปทำงานจริง นะต้องตรวจสอบอย่างเงี้ย ปลอดภัยแน่นอน แล้วเสร็จแล้วเราไปประกอบตู้ไปประกอบอะไรเนี่ยเราต้องใช้มิเตอร์วัดก่อนถูกไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาลองไปเลยไม่ได้ต้องตรวจสอบไปทำงานก่อนถึงจะจ่ายไฟ จ่ายไฟแล้วก็กดลองกดข้ามขั้นดูมันทำให้ไหม
ไม่
ไม่ทำเห็นไหมมันไม่ยอม ต้องลำดับ กด S2 ก่อนให้ K1 ทำงานก่อน แล้วมันเตรียมต่อ ถึงจะกดได้ตัวที่2เนี่ย ทำทั้งคู่อันนี้เงื่อนไขที่2เกิดละ เงื่อนไขที่1คือเรียงลำดับเริ่มจาก1 3ไป2เงื่อนไขที่2กดครบ step ทุกตัวทำงานพร้อมกัน ถูกไหม ที่ overload ไม่มีปัญหาที่ตัวไหนก็ได้เนี่ยตอนนี้ที่เป็นแล้วนี่ reset เป็นแล้ว โอเค อันนี้ดับ ต่อไปเติม5บล็อกต่อไป ตัวที่3เติม5เอาไฟจากไหน K2
K2 เปิด
เปิดที่ล็อกใช่ไหม ใครเก็บสายวะเนี่ยทำไมพันกันอย่างเงี้ย
พี่ครับ
ตรงนี้มาตรงนี้มา
มาอะไรกันได้ประกอบรถซ้ำให้
ครับ
ตรงนี้นะ
เปิดประมาณตัดจุ้มสมอง
ครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
K2 เปิดที่ล็อกนี่นะ
ครับ
เนี่ยล็อกเนี่ยเส้นเดียวกันหายยัง
ครับ
หายยัง
ครับ
อายุครับ
กูถามไอ้คนหาย
ผมก็มายังหน้าสี่หลอกแล้วครับ
เอาไหน
S4 เปิด
ปิดเปิด
ออกให้เปิดไป K2 ปิด
นะ เอาให้เปิดไป K2 เปิดเพื่อจะไปกัน
2เปิดครับ
K3 ก่อน K2 เปิดตัวใหม่นะ
เป็นมาศูนย์
จากตัว K2 ไปไหน
คอย K3
ไปคอย K คอย K3
อัศริยะคนใหม่
นะ
ไปไหนไอ้
จากคอย K3 ไป neutral เส้นที่
ไปนิวตันเส้นที่3
3นะครับ neutral เส้นที่3นะ3เส้นเสร็จแล้วแถวที่
5
6 5หรือ6
6 2 4
5หรือ 6ล็อกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
5ครับ5ครับ F4 5
นะ
F4 ครับ
อะไร K3 เปิด
ไป F4 เปิด
S4 ด้านบนก่อนเปิด
ใส่ก็น้ำได้เบิด
ด้านล่างไปไหน ด้านล่างไปใต้ K
K2 เปิด
K2
เปิด
เปิดตัวไหน
ตัวบน
ตัวไหนตัวนี้ตัวล่าสุดนี้นี่ตัวที่จะเข้าคอยเนี่ย
ตัวลุ่ม
ใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม จบแล้ว นะครับเอานี่ดูนี่ทดลองเลยเมื่อกี้เราลองไปแล้ว นะกดตัวที่2ก่อน1ไม่ได้นะกด1ก่อน นะกดที่3ก่อน2ก็ไม่ได้มันเรียงลำดับ ต้องกด2ก่อนแล้วถึงไป3 3ตัวครบเงื่อนไขแล้ว
เย็ด
หมุนทุกตัว โอเคไหม
ครับ
อ้าวคัด